โอ้ยนอนายฟังเดือทานคณะจันทุกสันบทฟังลำเดียวลองทำนองเต้นมวนหลายทุกเกียรติไขวัฒนธรรมไทยอีสานไปไกลละไอลื่นคนทางค่ายมีหลากหลายกะจังว่าโนลำลองทำนองฟ้อนแอนฟ้อนแอนคือนกยุงลำแผ่นแผ่นปีกหางแอนฟ้อนโยย้อน
ทุกอย่างร้อนๆ ทุบโลดแล้วก็ไปต้มมันสิจืดเร็ว ทุบเอา มันแข็งแล้วก็บ่ต้องเอาเด้อมันสิบ่แซ่บ ก็สิอยากแข็งเลยจักหน่อย ทุบ ทุบโลด หน่อไม้ สังไพรบ้านเฮานี่แหละ งั้นทุบแกงโลด ปอกแล้วมันก็อ่อนอยู่ เอาแต่ยอดไม่ได้แกงแซ่บแซ่บเลย ทุบแห้งบ่ได้มันสิกระเด็น มันกรอบ แกงแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง แซ่บ เรียบร้อย อันนี้หน่อยกระทุบ ต้มแล้วมันก็สิอ่อนอุรัวเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือใบยะนางที่เก็บมาเมื่อกี้นี่เสือมายองแล้วปะนี่ยองเอาใส่แกงหน่อไม้มาเบิ่งกันเด้อวิธีการยอง ใส่มือขยำบ้านเฮาแต่บ่ต้องโคกตามดอกใส่มือขยำเอา อันนี้เป็นเห็ดปวกเด้อพี่น้องว่าสิแกงใส่หน่อไม้นำนี่บ่เนี่ยเห็ดปวกอันนี้เห็ดนางฟ้านี่ปลูกไว้ในข้างๆเฮือนเฮานี่แหละ อันนี้เด้อข้าวเบื่อบักพริกเด้อนี่มาตำข้าวเบื่อนี่ผักสิแกงใส่นี่ฮู้จักบ่ได้ผักอิหยังมีใบผักคะผักกะแยงนะผักอีตู โอ้ยนี่น้ำมาแล้ว อันนี้น้ำใบยะนางเฮาสิแกงใส่แน่เขียวเอ็นๆอยู่เนี่ยแต่แกงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ยพุ่นน่ะ คือจะกินคักพุ่นเฮ็ด เครื่องครบเลยมื้อนี้แซ่บคักๆ
สวัสดีค่ะ นี่คือการนึ่งข้าว ในกรุงเทพเด้อค่ะน้อย
นี่ข้าวเหนียวสุกแล้วบู๊ยนี่เหนียวตุยๆเลยพี่น้องเอ้ยก็สิเอามาซวย อันซวยก็บ่มีกระโบมดอกบ้านเฮาก็ซวยใส่กับหวดเลยมันควนอยู่นะ ไอ้พวนๆอยู่น่ะ ฮ้อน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 ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อกินกับแกงหน่อไม้แซ่บคัก ฮ้อน เคี่ยวให้มันเย็นก่อน มันฮ้อนโพด ใส่กระติบ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้า มากินนำกันเด้อจ้า อายหวนๆอยู่ เป็นตาแซ่บคือหยังมากินนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเด้อจ้า กินตอนเที่ยง